โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลชมเวียดนามเกมรับเหนียวแน่นทำวอลเลย์บอลหญิงไทยชนะหืดจับในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ประจำปี 2566 ณ สนามชาติชายฮอลล์รอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 วอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะเวียดนามไปแบบสุดมัน 3-1 เซต 23-25 25-14 25-19 และ 25-23 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม E เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเลือกส่งผู้เล่นตัวจริง 6 คน ประกอบด้วยพรพรรณ เกิดปราชญ์ หัตถยาบำรุงสุข จรัสพรบรรดาศักดิ์ อัจฉราพร คงยศ ศศิภาพรจันทรวิสูตร พิมพิชญา ก๊กรัมย์ และปิยนุช แป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระหลังจบเกมโค้ชด่วนเปิดเผยว่า ต้องยอมรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่สร้างความลำบากให้กับเราเล่น แล้วมันไม่สำเร็จในการเข้าทำต้องยอมรับว่าเวียดนามมีเกมรับที่เหนียวแน่นทำให้เราเล่นลำบากในวันนี้ เซตแรกเขาถึง 25 ก่อนพอเราทำเขาไม่ตายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องกลับมาเรียกสตินักกีฬาของเราเรื่องความมุ่งมั่นและการรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองต้องคงที่กว่านี้วันนี้ก็เห็นได้ชัดว่ายังมีข้อบกพร่องในหลายส่วน ต้องยอมรับว่าเกมกับญี่ปุ่นเป็นเกมที่ยากสำหรับเราเพราะวันนี้เขาเรียงกับจีนได้เหนียวแน่นมากและมีโอกาสที่จะชนะด้วยแต่เป็นจังหวะของเกมที่เขาแพ้เลยวันนี้ดังนั้นเราต้องทำงานหนักมากในเรื่องของการเล่นญี่ปุ่นมีเกมรับที่เหนียวแน่นมากแถมเล่นเร็วอีก โปรแกรมต่อไปรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยจะลงสนามพบญี่ปุ่นในวันที่ 5 กันยายน 66 เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามอ.